เขต1 11ท่าน ผู้สมัครเขต2 12ท่าน ประชุมครั้งแรก first ว่าให้เขต1จับได้เบอร์อะไรเขต2เอาตามนั้น แต่ปรากฏการพิสดารครั้งที่สองปรากฏว่าผู้สมัครท่านหนึ่งของพรรคอะไรครับ
รวมพลังประชาชาติไทยค่ะ
ลืมมาลงชื่อเขตหนึ่ง ทำให้ พรรคนี้ ไม่ได้จับสลากตอนเขตหนึ่ง ที่ประชุมด้วยความน่ารักของคนแพร่เกิดแพร่หลายเมืองแปนหินอยู่กับตานะครับ เลยตกลงกันว่าจะให้น้องคนนี้ ที่มาคนเดียว จับสลาก ได้เบอร์อะไรตาม นั้นที่เหลือจะเอาเบอร์ตามเขตหนึ่งและถ้าเบอร์นั้นเป็น1 ถึง 11จะเสียสละเอาหมายเลข12ถ้าเข้าใจตรงตามนี้กรุณายกมือ เฮ้ยไม่ยกมือเหรอ ยกมือสิ เอาใหม่เอาใหม่พูดไวไป เอาใหม่เอาใหม่ดีครับบรรยากาศประชาธิปไตย